สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B1 กรีดยางนะครับ วันนี้มาติดตาม ผลงานการกรีดยางของ
อาบัง B2 ครับ
อาบัง B2 หรือว่า อาบังสันตินะครับ ติดตามผลงานบังสันติกันนะครับ กรีดใกล้จะหมดหรือยังครับอาบังครับ
เหลืออีกสี่แถวครับ ใกล้จะหมดแล้ว
อาบังช่วยพูดหน่อยครับ ผมวันนี้เจ็บฟันนะครับ ผมพูดไม่ค่อยถนัดครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ มายาง สวยดีนะครับ กรีดวันเว้นวันอย่างนี้ น้ำยางก็ไม่ถือว่า มีความใสจนเกิน แต่ว่ายาง ไหลนานนะครับ ไหลนานมาก
ยิ่งแดดร้อนมันก็ยิ่งไหล
กว่าจะหยุดไหล เที่ยง บ่าย 2 บ่าย 3 นู่นแหละ
มันหยดเล่นยืดเลยอย่าง
ไล่ตามมีดเลย ต้องกรีดให้เร็ว
กรีดช้าๆ ไม่ทัน ยางนี้ น้ำยางไหลเร็วมาก
เร็วแรง
น้ำยางไล่ติดติดมีดเลยครับ
นี่ถ้าคนมือใหม่ กรีดไม่ทันแน่เลย กรีดไม่ทัน
ดู โอ้โห
ต้อง ดึงแล้วกระตุกให้เร็วนะครับ
นี่
ปลวกก็เยอะ ขึ้นต้นยาง
กินกิ่งยางแห้ง
ไหลเร็วมากเลย ดูหยดยาวเลย
ยืดมันยาว
ไหลนานนะครับ ยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ เช้าแล้วผมยังไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ เมื่อคืน รดน้ำทุเรียนดึก รอบๆไม่มีใครเลยครับ เขาปิดหน้ายางนะ แต่ว่าสวนข้างๆนี่ก็ กรีดตั้งแต่ตีเท่าไหร่ไม่รู้
เห็นเขากรีดแล้ว
น่าจะลง กรีดตั้งแต่ตอนค่ำ กรีดตั้งแต่ตอนค่ำยางไม่ค่อยออก
เห็นยางเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เพราะว่า อากาศมันร้อน ช่วงใกล้ๆสว่างนี้อากาศ หนาวนะครับหนาวเย็นแล้ว น้ำยางจะออกดี
ยิ่งวันนี้
ไหลดีด้วย วันนี้หนาวมาก
หนาวมากครับ
หนาวแบบคิดถึงสาวๆเลย
หนาวอยากมีเมียเลยนะครับ อากาศหนาวแบบนี้ ต้องรีบกรีดยางหาเมียแล้วครับ ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ครับอากาศมันหนาว
ไม่หาแล้วเมีย แต่งเลยดีกว่า ถ้าหาไม่เจอนะ
เอาเมียก็ได้
ผมไปกรีดตรงนี้ก่อน พอถึงตรงนั้นแหละต้องมา
เขาบอกให้รอต้องรอครับ ไม่รอเขาไม่ได้ คำสั่งคือคำสั่งครับ ปฏิบัติได้ไม่ได้เขาบอกให้รอก็ดีกว่าเดินตามไปนะครับ มีดบังสันติ คมจริงๆครับ ก็ตัดมีดตราสองจอกนะครับ เหล็กใบกบร้านอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ เหล็กดีคนก็รับมีดดีโอ้ เข้าท่าหมดเลยครับ ต้นยางยิ้มได้เลยครับอันว่า ไม่เจ็บครับ ต้นยางบอกว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ ถ้ามีดไม่คมนี่ต้นยางร้อง เลยนะครับ แน่นอนจริงครับ กรีดตามเดินตามไม่ค่อยทันเลย ดูโอ้ กระตุกมีดแบบ ท่านผู้ชมเคยดูหนังญี่ปุ่นไหมครับ เราควรกระตุกอย่างนั้นนะครับ เนี่ยกระตุกเหมือนหนังฝรั่งนะครับมันน้ำยาง ไม่ค่อยออก นี่ มันนานมากครับ FC ท่านใดท่านผู้ชมท่านใดที่กรีดยางครับท่านใดสนใจมีดนะครับก็ คอมเมนต์สอบถามเบอร์โทรกันเข้ามาได้นะครับ มีตองเก้ามี หลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะให้เบอร์โทรทางร้านไว้ให้จะได้ โทรไปสั่งซื้อนะครับจะเอายี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ แต่รุ่นที่อาบังสันติใช้อยู่นะครับสองจอกครับ เหล็กใบกบนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากร้านอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ เต็มเท่าไรครับอาบัง
ของผมเลย ผมไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคานะครับ
เขาส่งมาให้ สนับสนุนนะครับ เขาส่งมาให้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ผู้สนับสนุนในการกรีดยาง ของทางร้านนะครับ ของทางร้านอุดมทอง มีดกรีดยาง ถ้วยยางลูกเบลเลอร์เลย ตอนนี้
โดนแน่ครับโดน จอกนี้ ยังน้องกว่าต้นยางนี่
กรีดหน้าลงไปสักครึ่งหนึ่ง เต็มถ้วยแน่ ดูการไล่ตามมีดมา มีดมันคมด้วยและน้ำยางมัน
นี่ไปทางนี้ถูกต้องแล้วครับ ผมไม่ใช่ชำนาญทาง บอก สุ่มไปนะครับ ธรรมดานะครับต้นยางมีเล็กบ้างโตบ้างใหญ่บ้าง นี่ทางนี้ครับ อย่าหลงครับอย่าหลง ทางนี้ครับทางนี้อย่าดื้อครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มา ฝึกได้นะครับวิธีการกรีดของอาบังสันตินะครับ มีผู้ติดตามเยอะแล้วนะครับอาบังสันตินี่ ฝีมือ การกรีดยางของ ชาวสวนยางภาคใต้นะครับ กินไหม
ดูที่ชน ไม่ชนก้มมันชนหลัง
ครับระดับ งานนะครับการกรีดยางนะครับ ต้อง ดูนะครับ นี่เนียบเลยครับหน้ายางของเขา โอ้ กล้องผมมัน ทับ ไฟผมทับกล้องมันเป็นเงา ดำๆครับเอาละครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวบัง สันติจะกรีด กระตุกแบบ เนียบๆให้ดูนะครับ เดี๋ยว อาบังแกขออนุญาตลอกจอกยางก่อนนะครับ ขี้ยางมันเยอะ เอาละครับท่านผู้ชมเล็ง ให้ดีๆนะครับ อย่ากระพริบตานะครับนี่ครับ เริ่มแล้วครับ ปึ๊บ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 โอ้ นี่ครับ จนได้นะครับ นี่ครับ ดูน้ำยางนะครับ ต้นนี้
น้ำ
ใบยอดขึ้น ใบอ่อนแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไว้ เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้ผิด พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ